สมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้นะคะก็เตรียมจัดงานมหกรรมรับสร้างบ้านและวัสดุ ครั้งใหญ่ที่สุดภายใต้แนวคิดนะคะ Building and House is Easy โดยคาดว่าจะมีเงินสะพัดในงานนี้นะคะประมาณ 1,000 กว่าล้านบาทค่ะ โดยสมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้นะคะได้มีการแถลงข่าวประกาศความพร้อมเตรียมจัดงานมหกรรมรับสร้างบ้าน และวัสดุครั้งใหญ่ที่สุดของภาคใต้ค่ะณศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ระหว่าง 4-7 เมษายน ภายใต้แนวคิด Building a House is Easy ทำเรื่องบ้านเป็นเรื่องง่ายค่ะ โดยมีนายอธิปัตย์ยินดีนายกสมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้ พร้อมด้วยอุปนายกเลขาธิการและคณะกรรมการสมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้ร่วมกันแถลงข่าว ด้านนายอธิปัตย์ยินดีนายกสมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้นะคะบอกว่างานมหกรรมรับสร้างบ้านและวัสดุจะจัดขึ้น 4 วันด้วยกันค่ะ คือตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 7 เมษายน ณ บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ โดยภายในงานนะคะจะมีการยกขบวนบริษัทที่รับสร้างบ้านชั้นนำนะคะอย่างมากมายในพื้นที่ภาคใต้มาออกบูธนะคะพร้อมกับการนำแบบบ้านสวยๆโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะด้วยโปรโมชั่นนะคะที่เรียกว่านำเสนอกันแบบจุใจนะคะอย่างเช่นโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุด 200,000 บาทค่าก่อสร้างในราคาพิเศษเฉพาะในงานเท่านั้นเริ่มต้นเพียง 16,000 บาทพร้อมรับสิทธิ์ลุ้นโชค Lucky Draw นะคะของรางวัลและก็รวมไปถึงคูปองลุ้นรางวัลรวมมูลค่ากว่า 200,000 บาท โดยยืนยันนะคะว่างานนี้มีการจัดเต็มมืออาชีพเรื่องบ้านค่ะและก็วัสดุตกแต่งรวมถึงยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่อยากจะมีบ้านได้มาพบปะกับสถาปนิกนักออกแบบและผู้ประกอบการโดยตรงรวมถึงวัสดุตกแต่งบ้านที่น่าสนใจภายใต้แบรนด์ชั้นนำของประเทศเพื่อการก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยแบบมืออาชีพจะได้ก้าวทันยุคสมัยนะคะและก็เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับสมาชิกและก็ผู้บริโภคนอกจากนี้ภายในงานเองยังมีกิจกรรมเสวนาสาระน่ารู้เรื่องบ้านที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันโดยเหล่าวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะในด้านการออกแบบอาคารอย่างเช่นหัวข้อบ้านอยู่แล้วสบายซึ่งทางนี้ทางนายกสมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้ระบุว่าการจัดงานในปีนี้ก็คาดการณ์นะคะว่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินสะพัดที่เกิดขึ้นภายในงานนะคะไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทเรามีเสียงของนายกสมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้ค่ะ
นี้นะครับเรามีสมาคมศูนย์รับสร้างบ้านภาคใต้นะครับเรามีความยินดีที่จะประกาศความพร้อมนะครับการจัดมหกรรมรับสร้างบ้านนะครับในวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับหน้าลานโปรโมชั่นชั้น 1 เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับ จุดประสงค์ในการจัดตั้งสมาคมของเรานะครับก็คือเพื่อยกระดับมาตรฐาน คุณภาพการก่อสร้างอาคารนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้บริโภคนะครับ งานที่จัดในครั้งนี้นะครับ ปกติเนี่ยในจังหวัด songkhla นะครับ หรือภาคใต้เราเนี่ยจะเป็นงานที่จัดสำหรับผู้ประกอบการนะครับ เป็นโครงการบ้านก็ดี โครงการจัดสรรก็ดีนะครับ ครั้งนี้ผมต้องบอกว่าพิเศษ พิเศษมากๆนะครับ พิเศษตรงที่เราจะรวมบริษัทรับสร้างบ้านนะครับ ก็คือเป็นบ้านสั่งสร้างบนที่ดินของลูกค้านะครับ โดยมีบริษัทชั้นนำเนี่ยมากกว่า 10 บริษัทนะครับ มาร่วมให้ความรู้นะครับ รวมถึงแบบบ้านสวยที่จะยกรูปแบบบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมาให้คุณลูกค้า ดังนั้นความแตกต่างในมหกรรมบ้านครั้งนี้หมายถึงว่าถ้าคุณลูกค้ามีที่ดินที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายที่จะเกิดมีท่านใดที่สนใจที่อยากจะมีบ้านสักหลังนะครับ อยากที่จะมีบ้านที่อยู่กับใกล้ๆกับครอบครัวหรือชุมชนของตัวเองนะครับ ทางเรานะครับมีพร้อมไม่ว่าจะเป็นการประสานสินเชื่อธนาคารนะครับ การ ติดต่อหน่วยงานราชการก็ดี รวมถึงการควบคุมคุณภาพในการก่อสร้างนะครับ สมาชิกของสมาคมของเราทุกคนนะครับ ทุกบริษัทอยู่ในเป็นสมาชิกของกรรมาธิการสถาปนิกทักษิณดังนั้นนะครับ ให้มั่นใจได้เลยว่าหลักการออกแบบก็ดีนะครับ การออกแบบบ้านให้เกิดสภาวะความอยู่น่าสบายเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เหล่าสถาปนิกประจำแต่ละบริษัทเนี่ยตระหนักและให้ความสำคัญนะครับ เพื่อให้งานที่ออกมาเพื่อให้บ้านที่ออกมาเนี่ยได้สวยคุ้มค่าน่าอยู่และก็อยู่สบายนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดความใส่ใจในการสร้างบ้านครับ